ฝนตก พอดีเดินเก็บผัก เก็บผักจะเอาไปปั่น ยอดผัก ทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้ เราก็เดินเลาะรอบบ้านเก็บ เอามาปั่นให้หมด ปั่นแล้วก็เอาไปใส่ไข่เจียว ขับถ่ายดีดี ว่าจะไม่ถ่ายคลิปแล้วนะ โอ้โห นี่ดูพี่ พี่หอยเขา เนี่ย ดูพี่หอย นี่ ดู ลองเอาไปกินสักตัวสองตัวเนี่ยเผื่อจะติดใจ อันนี้ของสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะ นี่คือ เอ่อ แก้วมังกร เอามาวางไว้หม่องเนี่ยนะ แล้วก็เอา โอ้โห เยอะดี เอาเศษผักต่างๆเนี่ย ใบเบยต้นมงต้นไม้ เอามาใส่ เอามาหมกหมกไว้ เนี่ยเขามีสารไซยาไนด์นะ ช่วยกำจัดแมลง แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงมั่งเนี่ย กินแล้ว กินแล้วเขาจะตายไหม ก็ถึงบอกอยากให้กรมวิชาการเกษตรเขา เอ่อ ช่วย ทำงานวิจัยหน่อย เนี่ยใบนี่ผักขมก็ได้เดี๋ยวก่อน อันนี้ก็ได้ นี่ผักขมนะ เอาใบมารวบเนี่ย เนี่ย โอ้ย ธาตุเหล็กเยอะ อืม แล้วก็ใส่ อืม ยอด อันนี้เราเลี้ยง ยี่หร่าเพื่อที่จะเอามาทำให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะไปโรยไว้รอบบ้านนะเนี่ย เอาไปด้วยอะ ยอดไป ปั่น อุ้ยดูชมจันทร์เนี่ยชมจันทร์ เอาชมจันทร์ไปปั่นด้วย ชมจันทร์นี่ขับถ่ายดีดีแต่ที่เราเก็บมาทั้งหมดเนี่ย เอาไปปั่นนะ แล้วก็เอาไปใส่ไข่เจียว เอาวางไว้ก่อน นี่เราเอามาวางไว้ตรงนี้ เอ่อ คลุมหญ้า ไม่ให้หญ้ามันขึ้น นี่เห็นปะ เดี๋ยวพอหญ้าตรงไหนขึ้น เดี๋ยวก็ย้ายไง ย้าย เดี๋ยวเก็บก่อน เอาไปปั่นได้ ชมจันทร์นี่กินดี ขับถ่ายดี โอ้เยอะ ติดดอกเยอะ เดี๋ยวก็ถ้าไม่เก็บก็เป็นเมล็ดพันธุ์ โอ้ฝนตกแล้วสดชื่นดี พามาเก็บผักเฉยๆ เออ นี่ ผักหวานบ้าน ได้หมด ยอด อันนี้ก็ได้ มะละกอ ใบมะละกออ่อนๆนี่ได้ ได้หมด เอาไปปั่น โหระพา โหนี่ <laughs> เอาเม็ดไว้หนามาโรยๆหวานๆไว้ขึ้นมาตรึมเลย ปลูกไว้นะ พวกน้อยหนาเนี่ย เราจะเอาไว้ไอ้นี่ เอาไว้ทำน้ำหมักไล่แมลง ไปแล้วหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไหมนะจ๊ะทุกคน ท่องไว้เลย เก็บผักเลย เก็บผัก อึ๊บ อ่ะ เอาขึ้น เอาขึ้นปกคลิปก่อน ไปละ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ